วันนี้เราอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียน มาดูกันว่าแคนน่ากับนายเล่นอะไรกัน จะทำอะไร
อืม เดินไปอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไปสยายดีกว่า
ลงเลย โอ้โอ้ monster มา ไปซ่อนเร็วๆซ่อนเร็วๆ monster มา ซ่อนดีๆ Monster อยู่ไหน
อยู่นั่น ไม่ใช่กลัวไม่ใช่
โอเค monster ไปแล้ว ไปเล่นได้
ดูแค่แค่เก็บอันไหน
อืม ทำให้ดูหน่อย อืม
แค่เก็บสอง two หนึ่งสอง จริงจริงยง
Monster มา วิ่งซ่อนเร็วๆ
The monster truck nine.
ไปซ่อนเร็วๆ
The monster truck nine.
ซ่อนเร็วๆเออมาแล้ว
I saw the
โอ้โอ้มันจะจับนายเร็วๆซ่อน
ได้ได้ลงมาเร็ว
นายลงมาซ่อนเร็วๆลงสไลด์
มาเร็ว
เร็วๆมันจะมาเร็วๆเออเออว้าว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 
How did the monster truck?
ให้ monster ไปก่อน monster อยู่ตรงไหน โอเค monster ไปแล้วไปเล่นได้อีก ออกมาออกมา monster ไปแล้ว
Let's go monster truck มากเลย
ปีนเลย ฮัลโหล โอ้ยโย
บายบาย
บายบาย ปีนสูงกว่านั้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้โอ้ monster มาแล้วซ่อนเร็วๆซ่อน ซ่อนเร็วๆ monster มา ซ่อนเร็วๆ ซ่อนเร็วๆ monster มา
ทำไมเขาให้มา
อย่าเสียงดังเดี๋ยว monster เขาเห็น monster อยู่ตรงไหน
Nine, two, yeah, yeah. Hey. Hey.
โอเค monster ไปแล้วออกมาเล่นได้
จะมันว่าจะชักมาเยอะใครจะกลับบ้าน ติ้ง ตง ติ้ง ตง ติ้ง ตงติ้ง ติ้งติ้ง
ใน monster truck
นาย watch out below. Monster truck จะยังมาแล้วครั้งนี้ อันนั้นไม่ใช่ เราว่าจะไปดู เธออยากส่งไหม ไปเลย โอเคนายมาก่อน นายให้เชื่อว่าจะจัดได้ไหม
ไปลงสไลเดอร์อันใหญ่
ดูดิ นายจะไปทางนี้ด้วยเคยไปตรงไหนเคยไปตรงไหน ไม่ใช่ยาได้ สามอัน ที่มันตัวใหญ่อันนั้นอยู่ตรงนั้นอันนั้นอยู่ มีสองอันนี้เราจะยังตัวไหนดีอันอันทริสตี้ดีกว่า ให้ให้ก็เลยลงก่อน ก็ไม่ monster truck จะลงก่อนว่าแค่เหรอโอเค ว่าวันนี้ฮอตไหม ตัวฮอตไหม ไม่ร้อนเลยมันโอเค What?
มันไม่ร้อนลง ลงเลย
Hey. Hello. Hey. Hey. Hello จะยังไปยาว What's up, นาย
โอ้ช้า ช้าจังเลย สไลด์ร้อนไหม ร้อนไหม
ไม่ย้อนค่ะ
ไม่ร้อน ลองสไลด์ให้ดูหน่อย ลงมาแบบนั้นทำไม
ไม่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 
ใครสอนให้ลงมาแบบนั้น
ไม่ Let's get into some Yeah, yeah.
โอเคเราเล่นเสร็จแล้วบอกบ๊ายบาย
Bye bye. Bye.